บริษัทแบบไหนที่พนักงานไม่อยากร่วมงานหรือเข้าไปแล้วก็ลาออกแล้วก็จะไม่กลับมาอีกไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เปิดใหม่อันนี้ยิ่งน่ากลัวถูกไหมครับบริษัทที่กลางเก่ากลางใหม่หรือบริษัทที่ใหญ่ๆที่เปิดมานานล้วนแล้วแต่นะครับต้องหาวิธีการว่าทำยังไงให้คนอยู่นานที่สุดอันนี้สำคัญที่สุดคำว่าอยู่นานกับอยู่ทนไม่เหมือนกันนะอยู่นานหมายถึงว่าอยู่แล้วมีความเจริญก้าวหน้าถูกไหมมีการเติบโต มีความสุขในชีวิตในการทำงานได้งานที่ใช่และชอบอย่างที่ผมเคยพูดไปใน episode ต้นๆเนาะแล้วก็ในส่วนที่พนักงานนะครับอีกหนึ่งคือไม่มีที่ไปก็เลยต้องอดทนอยู่ใช่ไหมพอออกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีงานทำหรือจะมีใครที่จะจ้างเขาต่อหรือเปล่าด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรก็แล้วแต่ปัจจัยแต่สาเหตุที่ยอดฮิตเลยที่ทำให้คนส่วนมากนะครับตัดสินใจสมมุติว่าเป็นคนเก่าแล้วกันเอาคนเก่าก่อนนะเคสคนเก่าก่อนคนเก่าคือคนที่ทำงานแล้วหรือคนที่สมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วเป็นพนักงานในบริษัทของท่านแล้วขอลาออกโอ้อันนี้น่ากลัวเนาะปัญหานะครับที่พบโดยส่วนมากและก็ที่ประจักษ์กับตัวเลยนะครับที่เข้ามาคือปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะตำแหน่งหัวหน้างานอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะอะไรปัญหาส่วนมากคือเมื่อเราเป็นพนักงานใหม่หรือเราเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยลูกน้องย่อมคาดหวังอะไร 1คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ใส่ใจและดูแลอันที่2คาดหวังว่าหัวหน้าจะต้องมาช่วยผลักดันและก็ส่งเสริมอันนี้แหละสำคัญมากแต่โดยส่วนมากแล้วเอาตรงๆเลยหัวหน้าก่อนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้ก็คือเจ้าหน้าที่หรือพนักงานนี่แหละในระดับที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นระดับที่เขาเรียกอะไรนะครับที่เคยเป็นมาแล้วคือระดับต้นแล้วกันเนาะเริ่มต้นที่เป็นพนักงานแล้วขึ้นไปสู่หัวหน้างานเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเวลาที่เขาเป็นพนักงานเนี่ยเขาทำงานได้ดีนะเขาสามารถที่จะ manage งานตัวเองหรือว่าบริหารจัดการงานตัวเองถูกไหมแล้วก็บริหารผลงานจนเข้าตาแล้วก็ได้รับการปรับตำแหน่งถูกไหมหรือโปรโมทเนี่ยพอขึ้นเป็นหัวหน้างานแล้วก็แปลกนะคนกลุ่มนี้แบบพฤติกรรมเปลี่ยนแล้วก็ทัศนคติเปลี่ยนเหมือนมีอำนาจแล้วฉันทำอะไรก็ได้นะครับมันก็จะมีบางส่วนนะก็ไม่ได้ทุกคนมันก็เลยทำให้คนที่ทำงานด้วยนี่รู้สึกอึดอัดถูกไหมครับจากเดิมที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในทีมงานพอได้รับอำนาจไปใช้อำนาจในทางที่ผิดคือเป็นนักปกครองแหละไม่ใช่นักบริหารถูกไหมเป็นนักปกครองนะครับแล้วก็พัฒนาไหมไม่เลยอยากได้แต่ผลงานตัวเองเพราะคิดว่าตัวเองเก่งนะครับเราสูญเสียพนักงานดีๆคนหนึ่งแต่ได้หัวหน้าห่วยๆมาคนหนึ่งอันนี้สำคัญมันก็เลยอีกเป็นปัญหาหนึ่งว่าเพื่อนร่วมงานนะครับที่เคยทำงานด้วยกันหรือคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาลาออกเมื่อเจอกับคนเหล่านี้อันนี้เป็นประเด็นแรกเลยเทรนด์สมัยใหม่เขาก็เลยเน้นมากว่าทำไมเขาถึงพัฒนาเรื่องของ leadership เพราะ leadership นะครับในตัวคือเขาต้องเป็น leading ใช่ไหมสำหรับหัวหน้าคือเขาจะนำไปทางไหนถูกไหมและเขาก็จะพาลูกทีมไปประสบความสำเร็จได้ยังไงอันนั้นคือสำคัญที่สุดเขาต้องมีศาสตร์และศิลป์ในการบังคับบัญชาอันนี้สำคัญมากแล้วก็เขาจะดูแลยังไงให้ผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกว่าเขาไม่ถูกทอดทิ้งและโดนใส่ใจใส่เขาเรียกนะพัฒนาเขาให้เติบโตแล้วก็รู้สึกว่าเขามีคุณค่าอันนี้สำคัญมากอันนี้คือปัญหาแรกเลยยอดฮิตคือปัญหาเรื่องที่เป็นพนักงานนี่แหละโดยเฉพาะระดับหัวหน้างานเป็นปัจจัยให้พนักงานหลายๆคนที่เก่งกาจเนี่ยลาออกเอาตรงๆนะที่เก่งกาจผมย้ำนะหรือพนักงานที่มีคุณสมบัติดีๆเนี่ยลาออกไปเราก็สูญเสียบุคลากรที่ดีไปอันที่สองเลยนะครับสิ่งที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคำว่าทุ่มเททำงานจนลืมเรื่องของดูแลสุขภาพบางคนเนาะสนใจแต่เรื่องของว่าทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆถูกไหมครับทำยังไงให้ มีรายได้เข้ามาเยอะๆถ้าเป็นสายการผลิตเนาะก็จะเน้นเรื่องของ OT เรื่องนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าคนส่วนมากคือไม่ได้พักผ่อนเมื่อร่างกายมันมาถึงที่สุดถูกไหมครับสุขภาพก็ทรุดโทรมเข้าไปบางคนก็เกิดโรคจากการทำงานก็มีเยอะและสุดท้ายคือทำงานไม่ไหว นี่ก็เป็นปัญหาที่2ส่วนปัญหาถัดมาก็คืองานเยอะเกินไปอันนี้ก็มันจะมาจากผลพวงเรื่องของปัญหาเรื่องคนถูกไหมปัญหาเรื่องคนแต่จริงๆแล้วนะปัญหาสุขภาพก็มาจากเรื่องคนเหมือนกันแต่งานเยอะก็มาหาจากเรื่องคนแหละคืออะไรไหมครับมันมีอยู่2ประเด็นอันแรกก็คือไม่ยอมแบบเขาเรียกอะไรนะไม่มีทักษะในการหมายถึงว่าหัวหน้างานจะไม่มีทักษะในการที่จะทำ work เขาเรียกว่า workload แล้วก็มีแต่บอกว่ามีพนักงานเท่านี้ฉันก็ใช้เท่านี้แหละสุดท้ายแล้วนะครับคนมันทนไม่ไหวก็คืองานมันคือไม่ได้พักครับหรือก็เหนื่อยล้าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนเขาเรียกนะเหมือนแรงงานทาสนะครับมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอันนี้ก็สำคัญและอีกปัจจัยหนึ่งนะหัวหน้างานบางคนก็ชอบใช้อะไรเคยใช้คนไหนก็จะใช้คนนั้นจนก็ไม่เคยถามหรอกว่าเขามีงานล้นมือไหมเขาทำไหวไหมนะครับอันนี้ก็สำคัญฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ วันนี้ นะครับก็ต้องไปดูนะครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับผมไม่ได้ว่าระดับไหนนะครับเหมารวมเลยว่าหัวหน้างานดูไหมว่าลูกน้องตัวเองตอนนี้ทำงานเกินหน้าที่ไหมอันที่1 2งานของเขานะครับล้นมือจนเขาไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนไหมครับสุดท้ายคุณจะเสียคนดีๆไปเพราะคนกลุ่มนี้เขาปฏิเสธไม่เป็นถูกไหมครับใช้มาเขาก็ทำหมดเพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวหัวหน้าจะโดนอันนี้นะเดี๋ยวเขาจะโดนตำหนิถูกไหมครับปฏิเสธไม่มีเงื่อนไขเดี๋ยวจะมองไม่ดีคนกลุ่มนี้มักจะมองว่าอะไรก็ได้เดี๋ยวผมทำให้สุดท้ายก็ทนไม่ไหวเพราะเมื่อยล้านั่นเองและอีกปัญหาหนึ่งก็คือไม่ชอบงานที่ทำอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะคือบางคนนี่คือเข้ามาลองอะนึกออกไหมครับบางคนนี่คือเอาฝากนะครับพนักงานบางคนหรือว่าเจ้าหน้าที่บางคนที่สมัครงานเข้ามาตอนนั้นคืออยากได้งานก็เลยสมัครแต่จริงๆแล้วไม่ได้ชอบงานที่ทำหรอกก็คือทำรอเวลาอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะทำรอเวลาแล้วบางทีก็ทำไม่ไหวถูกไหมครับหรือ โดนกดดันแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดสุดท้ายก็ต้องลาออกอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งแต่ถามว่ามากไหมส่วนมากนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปัญหาที่4เนี่ยแต่ก็เป็นปัญหาที่ยอดฮิตเหมือนกันนะตอนนี้คือเหมือนกับว่า สมัครไม่ตรงสาขาแต่ก็ด้วยความที่คลิกกับเรื่องหลายๆเรื่องใช่ไหมครับเขาก็รับเข้าทำงานพอรับเข้าทำงานเสร็จก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้เพราะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือไม่ได้เรียนมาด้านนั้นโดยตรงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เข้ามาแล้วก็พนักงานก็อยากลาออกถูกไหมครับเพื่อไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับอันนี้ก็สำคัญมากตัวต่อมาก็คือค่าจ้างขั้นต่ำสมัยนี้ก็เข้าใจเลยเนาะ300 บาทถูกไหมครับคูณ90 วันก็คือ 9,000 ถูกไหมด้วยค่าครองชีพที่สูงขึ้นแต่บางบริษัทก็ยังจ้างแบบค่าแรงขั้นต่ำอยู่คนก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับเขาก็ต้องไปหานะครับในเรื่องของค่าแรงที่สูงกว่าและอีกเรื่องที่น่ากลัวก็คือสวัสดิการก็ไม่มีอันนี้สำคัญเลยได้แต่เงินเดือนเพียวๆกับประกันสังคมเอาตรงๆนะ แต่สวัสดิการอื่นก็แทบไม่มีเลยรับรองได้ว่าเขาอยู่ได้ไม่นานครับเขาก็ต้องหาข้อเปรียบเทียบถูกไหมแล้วก็ไปหาบริษัทที่น่าจะให้นะครับสิ่งต่างๆได้มากกว่าตัวต่อมาที่สำคัญอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของการเติบโตในองค์กรเพราะหลายๆบริษัทไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจนไม่มีการรู้ว่าทิศทางในอีกอนาคตเนาะอีก10 ปีข้างหน้าจะเติบโตแบบไหนเข้ามานี่คือเหมือนฟิกตำแหน่งอะวันนี้เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ถูกไหมอีก5 ปีก็จะมองไม่เห็นเลยว่าข้างบนฉันคือตำแหน่งอะไรเพราะไม่มีโครงสร้างเหมือนกับเปิดบริษัทลูกทุ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องพึงควรระวังนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของบริษัทว่าคุณต้องมีโครงสร้างที่ชัดเจนนะไม่งั้นเขาก็จะมองไม่เห็น career path หรือการเติบโตในสายอาชีพของเขาแน่นอนที่สุดทุกคนก็ต้องมีการเติบโตในสายอาชีพถ้ามองไม่เห็นอนาคตก็คงไม่อยู่นะครับมันก็คงจะต้องไปหาบริษัทที่มองเห็นอนาคตเพราะทุกคนก็คือหลักมัสโลง่ายๆเนาะอันแรกก็คือความต้องการทางกายภาพปัจจัย4อันที่2ก็คือความมั่นคงนะครับทางอาชีพนะครับและความเป็นอยู่ของตน อันที่3การที่เราทำในงานที่ใช่และชอบอย่างที่บอกเนาะไปอยู่นั่นคือมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับที่ดีและอันที่4ที่เขาต้องมีกันทุกคนก็คือเรื่องของการได้รับคำชื่นชมและการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือสังคมและสุดท้ายคือความฝันอันสูงสุดทุกคนก็แสวงหาฉะนั้นแล้วอันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าโครงสร้างไม่ดีมองเห็นในอนาคตไม่มีรับรองได้ว่าคนเก่งๆคงไม่ได้มาอยากอยู่กับท่านหรือเขาก็จะลาออกไปไม่นานตัวต่อมาที่เป็นปัญหายอดฮิตอีกอันหนึ่งคือเจ้านายอันนี้คือคนกลุ่มเลยครับกลุ่มที่คิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งในจักรวาลอันนี้ผมพูดตรงๆนะเวลาที่รับพนักงานเข้ามาหรือทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ส่วนมากก็จะคิดว่าตัวเองเจ๋งที่สุดเก่งที่สุดฉันทำได้เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของ และสุดท้ายหารู้ไหมว่าคุณก็ไม่ได้เอาตรงๆนะบางทีคุณก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นนะครับสุดท้ายแล้วก็ทำให้คนเนี่ยนะครับลาออกได้เหมือนกันตัวต่อมาคือ เข้าไปแล้วนะครับโดนเขาเรียกอะไรนะไม่ให้ทำในสิ่งที่เขาชอบหรือกดความสามารถของเขาไว้นะครับอันนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าคนทุกคนต้องการการยอมรับโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ถ้าไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาชอบหรือสิ่งที่เขาคิดว่ามีคุณค่าเขาอยากทำในสิ่งนี้เขาก็จะมองหาบริษัทที่เปิดโอกาสให้เขานะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆแล้วกันเนาะสำหรับบริษัทหรือว่าเมื่อเขาไปเป็นพนักงานแล้วทำไมเขาถึงอยากลาออกถูกไหมครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือมันเป็น toxic เลยของหลายๆที่นะครับถ้าเป็น pain point ที่สำคัญนะครับมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือว่าบริษัทที่ไม่ยอมพัฒนาบุคลากรเลยนะครับหรือว่าไม่มีแผนฝึกอบรมนะครับหรือแม้กระทั่งแบบว่าย้ายกิจการไปถูกไหมแล้วก็ให้พนักงานได้ย้ายตามสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีแจ้งอย่างเงี้ยพนักงานเขาก็รับไม่ได้สุดท้ายก็ลาออกนี่คือปัญหาใหญ่และปัญหาหลักแล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องสุดท้ายคือปัจจัยหลักสำคัญท่านใดที่เป็นผู้ประกอบการอย่าคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดถูกไหมครับเก่งที่สุดแล้วก็ไม่ยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆจากพนักงานไม่ว่าระดับไหนนะครับที่เข้ามาแล้วเขาอยากมีศักยภาพที่ดีอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนอกเหนือจากพนักงานเก่าจะลาออกแล้วท่านอาจจะไม่ได้รับคนเก่งๆเข้ามาเลยเพราะว่าไม่มีใครอยากมาทำงานกับบริษัทที่รู้สึกว่าอยู่แล้วไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าไม่มั่นคงครับเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามีแต่ปัญหาถูกไหมอาจจะอยู่ได้แค่3วัน1เดือนสังเกตได้ง่ายครับถ้าบริษัทไหน turnover ช่วง3เดือนแรกเยอะแสดงว่าคุณกำลังมีปัญหาแบบนี้ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของหรือว่าคุณเป็นหัวหน้างานรวมถึง HR นะครับให้มองปัญหาเหล่านี้ที่ผมพูดไปนะแล้วก็มาทำตัวเลขดูซิว่าองค์กรของคุณประสบปัญหาอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าประสบปัญหาต้องรีบแก้นะครับก่อนที่จะสายเกินไปก่อนที่จะไม่มีพนักงานดีๆหรือพนักงานที่เก่งและดีเข้ามาทำงานในบริษัทหรือเก่งและดีออกไปทำบริษัทอื่นก็ฝากทุกคนไว้ครับ